สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ Emperor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมคีเราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางผมเองนะครับก็จะพามาดูรถตัวใหม่นะครับที่ทาง Emperor นะครับนำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับ ขอเท้าความนิดนึง ด้วยอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับในช่วง100 กว่าปีที่ผ่านมาเราจะทราบกันว่ามีการผลิตรถยนต์ในรูปแบบการใช้พลังงานต่างๆนะครับจะเป็นตัวน้ำมันเองนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นระบบไฮบริดมีระบบไฮโดรเจนนะครับแล้วก็มีระบบ รถยนต์นะครับที่เป็นระบบ EV นะครับที่เป็นไฟฟ้า 100% มีหลายๆค่ายที่ทำออกมานะครับแต่ เรา เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับที่เราจะบอกว่า แบรนด์ที่ติดหูที่สุดในโลกนะครับแบรนด์ที่ทำตลาดได้ดีที่สุดในโลกแบรนด์ที่สามารถขาย จำนวนรถได้มากที่สุดในโลกนะครับนั่นคือ Tesla ครับผม นะครับตัว Tesla เองเนี่ย ได้ทำตลาดนะครับออกมา หลักๆที่เราเห็นกัน ในตลาดนะครับมันก็จะมีอยู่ 4 รุ่นนะครับที่วางจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว S นะครับตัว 3 คือตัวนี้นะครับ model3 โมเดล X นะครับที่เป็นตัว Falcon Wing นะครับแล้วก็ตัวโมเดล Y นะครับแต่วันนี้ทาง Emperor นะครับได้นำตัว model3 เข้ามา ให้ทางลูกค้านะครับได้เข้ามาดูได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับ model3 ตัวนี้นะครับแบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อยนะครับขอแนะนำก่อนนะครับ model3 จะมีตัว Standard มีตัว Long Range นะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นตัว Performance ได้นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับอย่างตัวนี้ที่เราเห็นนะครับคันนี้เลยนะครับเราเอาเข้ามาเป็นตัว Standard นะครับ ตัว Standard ตัว Long Range ตัว Performance เรายืนดูภายนอกอย่างนี้เราเข้าไปนั่งดูข้างใน ทุกส่วน หน้าตาเหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่ ระยะการวิ่งนะครับแล้วก็ความเร็วในการขับขี่นะครับอย่าง รถตัวนี้เป็นตัว Standard ชาร์จเต็มที่วิ่งได้390กิโล นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ Max Speed ทำได้225กิโลซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับรถกลุ่มที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ เรามาดูรอบๆกันว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับสังเกตนะครับตัว Tesla เนี่ย มีการออกแบบมานะครับเป็นแบบเรียบๆนะครับถ้ามองสไตล์น่าจะคล้ายๆสไตล์แบบเป็นมินิมอลเพราะไม่มีอะไรเลยนะครับอุปกรณ์แต่ละตัวนี่มันก็จะดูเรียบติดกับตัวรถไปหมดเลยนะครับตัวไฟก็เป็น LED นะครับมีตัว ช่องดักลมนะครับตัวนี้จะรีดลมคล้ายๆตัวเขาเรียกว่าเป็นพวก aerodynamic นะครับ ตัวด้านข้างนะครับก็จะคล้ายๆรถทั่วไปเลยนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้นะครับ สังเกตมองไปก็จะมีกล้องนะครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบรถจะเห็นกล้องมีเยอะมากเลยมีไว้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันนะครับนี่ครับการออกแบบนี่จะเรียบเนียนหมดเลยนะครับอันนี้ที่เปิดประตู นะครับเรียบเนียนรอบคันนะครับ ผมขออนุญาตพาวนรอบๆก่อนนะครับ อันนี้มือเปิดประตูเหมือนกัน นะครับตัวนี้ Max 18 นะครับ ไฟท้ายเป็น LED เช่นกัน นะครับจะมีจุดหนึ่งนะครับที่ให้มองไว้ก่อนนะครับจุดนี้ คืออะไรเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ ดูรอบตัวรถเราดูรอบๆหมดแล้วเราดูหลังคาสังเกตนะครับ รถหลายๆคันที่เรา เคยเห็นในตลาดนะครับจะเป็นรถยุโรปตามค่ายต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ เป็นหลังคาแก้วนะครับแต่ตัวนี้หลังคาแก้วมีความพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ แบ่ง2ตอนจริงแต่เดี๋ยวดูไป2ตอนเป็นยังไง ตอนนี้เราดูรอบรถหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า Tesla เนี่ย มีอะไรที่มันแตกต่างจากรถทั่วๆไปมันมีความหรูหราไหม หรือมันมีความเรียบง่ายนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ก่อนเข้าไปดู กุญแจเป็นแบบไหนรถยนต์แต่ละ ยี่ห้อ นะครับมีความแตกต่างกัน นะครับเบนซ์ก็กุญแจแบบหนึ่ง BM ก็กุญแจแบบหนึ่งตัว Porsche ตัว Ferrari นะครับแตกต่างกันแต่นี่ Tesla ครับ ไม่ได้หยิบผิดนะครับ มันคือกุญแจแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ากุญแจดีไหม นะครับ จะเรียกเป็นบัตรก็ได้นะครับเท่ากับบัตร credit card ของเราเลยนะครับ ไม่มีปุ่มกดนะครับไม่มีปุ่มกด กดไม่ได้ ไม่มีตัวสัมผัสนะครับถ้าเป็นรถยนต์รุ่นอื่นจะมีปุ่มกดหรือจะมีที่จับนี่ไม่มีนะครับที่เปิดประตูอยู่ตรงนี้ นะครับที่เปิดประตูนะครับ เปิดรถเข้าไปดูนะครับเนี่ยมือเปิดเท่มาก กระจกเป็นแบบไม่มีเสานี่ครับ ไม่มีเสานะครับเวลาเราลดกระจกมาก็เรื่องทัศนวิสัยก็จะดีนะครับ มองเข้าไปในตัวรถ ดูเหมือนไม่มีอะไรมีแต่หน้าจอขออนุญาตเข้าไปนั่งก่อน นะครับสิ่งแรกที่พอผมเข้ามานั่งในตัวรถเนี่ย ประเด็นคือ ปุ่ม ไม่มี จะไปสตาร์ทตรงไหน นะครับ Tesla เนี่ยง่ายมากไม่ต้องมานั่งควานหาปุ่มสตาร์ทปุ่มสตาร์ทอยู่ไหนอะไรยังไงเอา บัตรของเรานี่แหละวาง ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วสตาร์ทแล้วนี่คือจบแล้ว นะครับทำไงเหยียบเบรกเข้าเกียร์เกียร์อยู่นี่นะครับเหมือนรถ ยุโรปรุ่นใหม่ๆนะครับเกียร์จะอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ปุ๊บ เข้าเกียร์ได้เลย พร้อมออก นะครับ Tesla เนี่ย สิ่งที่เขาจะโชว์เนี่ยมันคือโชว์ความล้ำสมัยเรารู้ว่ารถเนี่ย มันก็แค่รถไฟฟ้าเสียบปลั๊กชาร์จวิ่งได้แต่รถคันนี้มันมีอะไรดีทำไมจะต้อง ซื้อ Tesla นะครับโอเคเราเข้ามาดูกัน สิ่งที่แตกต่างไปคือ คุณจะ ควบคุมรถจากหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีน15 นิ้ว ควบคุมได้ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆเดี๋ยวเข้ามาดู ขอโชว์ความไฮเทคของเขาก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยก็เหมือนปุ่มธรรมดาเป็นทัชสกรีนธรรมดาแล้วมันแตกต่างไงสมมติผมเปิดแอร์ สังเกตนะครับผมเปิดแอร์แล้วอันนี้คืออะไร อันเนี้ยคือทิศทางลม ที่ว่าเรา จะเปิดแอร์แอร์หันไปทางไหนดูนะครับความไฮเทคความไฮโซ เอานิ้วลากครับ หันไปทางไหนล่ะหันไปทางไหน ครับหรือจะเอาแยกจากกันให้ลมออกจากรูตรงนี้ นะครับสองข้างนี้ นี่คือความไฮเทคของ Tesla นะครับ เข้าใจว่ายังไม่มียี่ห้อไหนทำรูปแบบนี้เลยยี่ห้ออื่นก็อาจจะเป็นทัชสกรีน ได้บ้างแต่ว่าก็แค่กดปรับ นะครับแต่ว่า มันก็ยังต้องมีปุ่มเลื่อนตรงนี้โยกไปโยกมาตรงนี้นะครับก็ยังมีอยู่ นะครับ อันนี้เรื่องการควบคุมแอร์ นะครับหรือว่าอาจจะมีลูกเล่นมานิดๆหน่อยๆอย่างเช่นตัว dog เนี่ย นะครับก็คือเหมือนกับว่าเปิดแอร์ทิ้งไว้ในรถนะครับปิดรถเปิดแอร์ไว้อาจจะมีสุนัข หรือแมวอะไรเงี้ยอยู่ในรถนะครับ แอร์ ก็ปิดได้ไม่ใช้ก็ปิดไป นะครับตอนนี้เราสาธิตเราขออนุญาต ปิดแอร์ไว้ก่อนนะครับ ปุ่มปรับความร้อนอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ตรงเบาะนะครับเมืองไทยอาจจะยังไม่ต้องใช้นะครับปุ่มปรับเสียงง่ายๆแล้วเวลาเราฟังเพลงฟังอะไรก็เปิดปิดได้นะครับมันไม่ดับไปพร้อมหน้าจอ เป็นเพลง นะครับ นี่มีเพลงตรงนี้นี่เลื่อนเหมือน iPhone เลย นะครับเลื่อนเหมือน iPhone เลย ตัวรถอย่างที่บอกปุ่มไม่มีจะ ใช้งานยังไง นะครับทุกอย่างจะถูกควบคุมผ่านจอ 15 นิ้วตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวไฟนะครับไฟหน้าปกติเราก็ปรับที่ก้านเนาะแต่ว่าตัวนี้กดที่นี่ได้เลย นะครับ ไฟหรี่ไฟต่ำหรือไฟ auto จริงๆเราทิ้งไฟ auto ไว้เลยนะครับไฟตัดหมอกเปิดปิดยังไง นะครับนี่เปิดปิด กระจกมองข้าง ก็ยังใช้ตัวนี้อีกนะครับเลือกเลยจะซ้ายหรือขวาเสร็จแล้วมันจะมีตัว control ตรงนี้นะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับเราก็ปรับได้เลยนี่ปรับ นะปรับ เห็นไหมครับปรับขึ้นปรับลงนี่ โยกซ้ายโยกขวานะครับซ้ายขวาทำได้เหมือนกันนะครับ พวงมาลัย ก็ยังปรับได้นะครับขึ้นลงนะครับแล้วก็เอาพวงมาลัยดึงเข้าหาตัวหรือออกไปนะครับโดยการปรับแบบนี้ นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยเอาออกมาเอาเข้าไป ผมว่าไม่มีใครทำนะครับไม่น่าจะมียี่ห้อไหนทำเลยนะครับความไฮเทคแบบนี้ นะครับ อันนี้พับกระจกข้างพับได้ พับกระจกข้างพับได้ ล็อกกระจก นะครับหรือว่าปรับ แสงที่หน้าจอ ใส่ auto ไว้ก็ได้ไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้อง คอยนั่งปรับ นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวไฟเอง อันนี้ ตะกี้มันเป็น Quick Control นะครับแต่อันเนี้ยแยกเป็นหัวข้อแล้ว เรื่องระบบไฟ นะครับไฟโดมไฟข้างในเนี่ยนะครับตัว Auto High Beam ตัว Headlight นะครับ ตัวล็อก นะครับ อันนี้เราจะควบคุมการ์ดระบุการ์ดได้เลยเป็นของใครของใครนะครับ มีตัวใช้ล็อกตรงนี้ด้วยปกติต้องไปกดข้างประตูเนาะตรงนี้กดตรงนี้เลยนะครับที่ทำใช้ล็อก นะครับ Walk away door lock นะครับก็เวลาเดินออกไปปุ๊บมันเวลาเดินออกห่างตัวรถเดี๋ยวมันจะล็อกเองนะครับ Display ก็คือหน้าจอนะครับจะปรับเป็นโหมดไหนเป็น Day เป็น Night หรือว่าจะเป็น Auto นะครับ เลือกได้ชอบแบบไหน เลือกแบบนั้น นะครับเลือกภาษาเลือก เวลาได้นะครับปรับเวลาปรับตัว ระยะชอบกิโลชอบไมล์แต่คนไทยคงต้องใช้กิโลนะครับจะได้เข้าใจง่าย ตัวอุณหภูมินะครับก็เลือกเป็นเซลเซียสไว้นะครับตัวลมยางนะครับคนไทยก็ถนัดตัว PSI นะครับมันก็จะบอกเป็น ลมยาง32 33 34 35 36นะครับตามที่คนไทยชินกันนะครับโหมดการขับขี่นะครับก็มีคันเร่งเป็นแบบไหนนะครับชอบแบบไหน Chill หรือ Standard พวงมาลัยหนักเบา นะครับ Regenerative Braking เนี่ยก็เป็น โปรแกรมนะครับที่ ก็ต้องเรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะครับที่ รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าต้องมีคืออะไรคือการที่เวลาเรา ขับไปมีการปล่อยถอนคันเร่งหรือมีการเหยียบเบรกเนี่ย ไฟจะถูกดึงเข้ามาในตัวแบตเตอรี่มากน้อยขนาดไหน นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราปรับให้รถมันหนืดมาก มันก็จะเก็บไฟเข้ามาเยอะอย่างเช่นสมมุติว่า เราดูหน้าจอแล้ว วิ่งได้อีก200กิโล แต่ว่าจริงๆพอเราวิ่งไปเนี่ย พอเรามีการใช้ตัว regenerative braking เนี่ย ระยะการวิ่งเนี่ยมันอาจจะวิ่งได้มากขึ้น นะครับ สมมุติว่า200โลเราวิ่งไปแล้ว10โลแทนที่มันจะเหลือ190มันอาจจะเหลือ192ก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวลองใช้ดูกันได้ นะครับเนี่ยครับก็จะมีหลายๆโหมด นะครับมีให้เล่นมีระบบ Auto Pilot นะครับ อันนี้คือ จุดแข็งของทาง Tesla อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นระบบ Auto Pilot นะครับกับระบบ Full Self Driving นะครับอย่างที่เราเห็นกันใน YouTube นะครับหลายๆเจ้าหรือโฆษณาของทางTesla เองนะครับที่มีการ เขาเรียกว่าเป็นการขับขี่อัตโนมัตินะครับเราระบุเลยว่า จะ ปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับมีการเบรกเองนะครับควบคุมพวงมาลัยเองไม่ให้ออกนอกเลนทำได้หรือจะระบุจุดเลย กลับบ้าน นะครับกลับบ้านตั้งปุ๊บก็นั่งไปแต่ไม่ใช่หลับแล้วกลับบ้านนะครับหมายถึงว่านั่งแล้วเราก็มองทางนะครับคอยดูแต่ว่า ระบบเนี่ยมันจะเบรกให้แซงให้เปลี่ยนเลนให้ นะครับมีการเร่งการเบรกอะไรให้ทุกอย่าง นะครับ ระบบนำทางนะครับก็เป็นเซตพวก Navigator นะครับระบบ Safety นะครับหลายๆอย่างก็มีให้ นะครับมีการตั้ง Speed Limit ด้วยนะบางทีอาจจะ เอารถไปให้ใครสักคนนึงไม่อยากให้วิ่งเกิน150เราก็ ตั้งไป นะครับเนี่ยเราตั้ง Speed Limit อันนี้ต้องใส่โค้ดก่อนนะถึงจะแก้ได้นะครับเราก็ตั้งไว้เลย สมมุติเราตั้งไว้อันนี้เขาล็อกไว้145เราก็เปิด Speed Limit จะแก้ไขหรือจะอะไรก็ต้องมี password นะครับ ก็จะมีหลายๆโหมด นะครับ มีเพียบเลยมีอะไรให้เล่นนะครับเปิดปิด Airbag ได้เลยเนี่ยครับ มีหลายๆโหมดนะครับแล้วก็มีเรื่องของ service อันนี้ก็จะเป็นของ ทาง เวลาเราเข้ามา service เนี่ยเดี๋ยวเขาจะดูแลตรงนี้ให้ นะครับมันก็จะมีหลายๆอัน อันนี้เราดู คร่าวๆไปแล้วของ หน้าจอนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ ดูไปมันก็เหมือน setting ธรรมดานี่แค่ว่ามีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่มา แต่ก็ยังไม่หมดมันก็ยังมีอะไรให้เราเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรามองด้านขวามือนะครับด้านขวามือเนี่ย ตรงเนี้ย ช่องข้างบนเนี่ยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับตัวมาตรวัดรถทั่วไปที่อยู่ช่วงนี้นะครับช่วงหน้าคนขับแต่ว่ามันก็จะ ดูไม่งงสำหรับตัว Tesla นะครับมีไฟ belt ยังไม่ได้คาดนะครับไฟเปิดตัวไหนอยู่เกียร์มันเกียร์อะไรอย่างที่ผมบอกนี่ผมยังไม่สตาร์ทนะ แต่ว่าผมแค่วางการ์ดไป นะครับแต่ผมสามารถเข้าเกียร์ได้แล้วอะ ผมพร้อมวิ่งแล้ว นะครับไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องอะไรเลย นะครับผมก็สามารถไปได้นะไปแล้ว นะครับ พร้อมวิ่งแล้ว นะครับ ต้องบอกว่าเป็นความไฮเทคเหมือนแบบ เรานั่งเปิดแท็บเล็ตและแท็บเล็ตก็บังคับ รถได้อะไรประมาณนี้ ขออนุญาตเข้าเกียร์ P ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างที่เราเห็น นะครับ ตรงนี้มีคนนั่งนะครับ อันนี้คือผมนั่งอยู่ อันนี้ งงใครนั่ง เจ้าหน้าที่ที่ถ่ายทำผมคลิปอยู่นะตอนนี้นะครับเขานั่งอยู่ แต่ว่าพอเขานั่งเนี่ย แล้วไม่ได้คาด belt นี่น้องเขาลองย้ายที่น้องเขาลองย้ายที่นะ น้องเขาไปนั่งมุมซ้าย ปรากฏตรงนี้หายตรงนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการแจ้งเตือนว่าคนตรงนี้ เนี่ยน้องก็ย้ายกลับไปที่เดิมแล้ว นะครับ ก็เป็นส่วนเล็กๆนะครับ ที่เขาให้ดูว่า ยังไม่คาด belt นะเพื่อความปลอดภัยเสร็จแล้วนี่อะไรต่อนี่คืออะไร อันนี้เราสามารถกดเพื่อเปิดฝากระโปรงได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าฝากระโปรงเนี่ยมันแค่กดเปิดปิด ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายนะครับ แค่กดเปิดปิด มันไม่สามารถกดย้ำเพื่อปิดได้ นะครับอย่างเช่น อาจจะได้ยินเสียงมันเปลี่ยนนะ มันเขียนว่าเปิดแล้วนะครับข้างหลังเหมือนกัน อาจจะไม่แน่ใจได้ยินเสียงผ่านคลิปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ขึ้นว่าเปิดแล้ว อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือตัวนี้ ที่ชาร์จไฟ นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปิดเขาขึ้นมาได้นะครับ มันก็จะเปิดอยู่ด้านข้าง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรา ลงไปดูด้านข้างกันนะครับ ก็จะเห็นมันเปิดมาแบบเป็นฝาเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็สวยดีนะครับ แล้ว มีอะไรดีกับการใช้ตัวหน้าจอ นะครับ ข้อดีของ การใช้หน้าจอแบบนี้ คือเหมือนกับเราใช้ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งหรือว่าเราใช้อาจจะดูงี้ดีกว่า ดูว่าสมมุติเราซื้อแท็บเล็ตมาเครื่องหนึ่ง iPad นะครับ เวลาเปิดมาเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดต อย่างเงี้ยซอฟต์แวร์ นะครับมันก็เปิดมามันสามารถกด อัปเดตได้เนี่ยซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับสามารถอัปเดตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าสมมุติเนี่ยรถวันนี้รถของลูกค้าเนี่ยมีฟังก์ชันอยู่ 15 อย่าง นะครับ ขับไปขับมาอีก 6 เดือน อาจจะโผล่มาอีก 2 อย่างก็ได้ นะครับ มันก็จะมีปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่ารถคันนี้ ไม่ได้มีการ fix option ไว้นะครับ ก็มี option เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆอ้าวแล้วมีอะไรให้เล่นอีกอ้าวมีปุ่มนึงอ่ะ นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีปุ่ม ตัว Toy Box มี Entertainment มีเข้าเว็บนะครับขอโทษทีนะครับ มีเข้าเว็บ มีระบบดูระบบชาร์จ มีดูระบบพลังงานหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีให้ดูอย่างเช่น Toy Box ตัวนี้ ต้องบอกว่า ไม่รู้ว่าสำคัญต่อการขับรถไหม นะครับแต่ว่า มันก็แปลกตาดีนะครับเนี่ยมีหลายๆตัว ในอนาคตสามารถโหลดเพิ่มเข้ามาได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ไม่รู้มีไว้ทำไม แต่ว่าก็ ถือว่าเป็นที่เล่นสนุกนี่นะครับ เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก็ นี่ พอจะเดาได้ว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ เหมือนเอาไว้แกล้งเหมือนเอาไว้แกล้งเพื่อนนิดนึงนะ ดูแบบตลกตลกนะครับแต่ก็ ไม่รู้เขาคิดมาทำไมแต่ว่าก็ได้นั่งเล่นบ้างนะครับในยามเบื่อหรือว่าอันเนี้ย เตาผิง ไม่ได้ร้อนนะครับ ไม่ได้ร้อนแต่ว่าคือเข้าใจว่าคนต่างประเทศเนี่ย นะครับเขาคงแบบชอบอารมณ์แบบ นั่งนั่งแล้วมีเตาผิงนั่งข้างเตาผิงเนี่ยก็คงจะดูแบบ โรแมนติกดีเนาะนะครับ อันนี้ลองปิดดูก็มีหลายๆอย่างให้ทำนะครับเนี่ยมีไอ้นู่นไอ้นี่ให้เล่นนะเล่นวาดภาพ แต่จอดรถก่อนเราค่อยเล่นนะครับหรือไม่ก็ขับรถไปแล้วให้คนนั่งข้างๆครับเล่น หรือEntertainment นะครับมีเกมให้เล่น มีหลายอย่างเลยแต่ผมคิดว่า ถ้าจะเข้ากับ รถเรามากที่สุดนะครับคงเป็นเกมนี้ผมเห็นใครๆก็เล่น นะครับ เล่นไงจอยก็ไม่มี นะครับแต่ว่าเล่นด้วยอันนี้เดี๋ยวทดลองให้ดูคร่าวๆนะครับ นะครับ โหลดไฟล์ก่อน นี่เลือกเล่นเกม continue นี่ เลือกเลยขับเล่นๆ เห็นไหมครับ มันก็จะแปลกตาไปอีกแบบกดข้ามก่อน นี่ ผมลองเล่นหลายทีแล้วนะครับลองเล่น มันก็แปลกตาดีนะเวลาเราเล่นเกมขับรถแข่งเนี่ย ยังไงเราก็เล่นแค่บนจอยนะครับหรือไม่ก็เราก็ไปซื้อไอ้ตัวพวงมาลัยที่เอาไว้เล่นรถแต่ก็ไม่เคยผมว่าคงไม่เคยมีใครมานั่งบนรถจริงๆแล้วเล่นหรอกครับเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมได้เล่นเนี่ย นะครับ อันนี้ครับก็จะเป็น ภาพรวมปุ่มต่างๆ ใช้เว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ มีเว็บเบราว์เซอร์ให้ นะครับดูพลังงานในรถของเราได้ว่าเราใช้พลังงานไปแบบไหนอะไรยังไงนะครับเหมือนเป็นประวัติของเราครับ กล้องบอกเลยว่าชัดมาก นะครับชัดสุดๆตัวกล้องนะครับ กล้องทั่วไปจะไม่ได้ชัดขนาดนี้ แต่ตัวนี้ผมถือว่าชัดมากมันเหมือนถ่ายรูปไม่นั่งดูใน iPad นะครับ มีปฏิทินแต่เราต้องต่อมือถือก่อน นะครับ อันนี้ก็ต่อโทรศัพท์ นะครับ อันนี้คือภาพรวมเบื้องต้นของ หน้าจอนะครับที่ Tesla มีให้ นะครับ อยากจะแนะนำลูกค้าต้องลองเข้ามากดดูจะเห็นความไฮเทคของ ระบบของเขาและลูกเล่นของเขา นะครับ ขออนุญาตชี้อีกจุดหนึ่ง หลังคา นี่หลังคา นะครับ อันเนี้ยผมมองว่านะ นี่คือหลังคาแก้ว ที่แท้จริง นะครับ เพราะถ้าสมมุติว่าเราสังเกตรถส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นตอนตอนแบ่งเป็นตอนเนาะ แล้วก็จะไม่ได้ถึงข้างหลัง นะครับ แต่ว่ารถคันนี้มันถึงข้างหลังจริงๆครับ เห็นไหมครับ นี่ตั้งแต่สีก่อนถึงตั้งแต่กลางรถนะ จนถึงท้ายสุดเนี่ย เห็นไหมครับ มันกระจกจริงๆครับ มันกระจกเลย
แต่ช่วงนี้จะมีเหมือนแบบ layer ของไอ้นี่
ใช่ มันก็จะมีแสงหน่อยเนาะ เพราะว่าผมคิดว่าตัวเนี้ยที่เขาบอกมันกัน UV ได้ นะครับ ด้านนี้จะทึบหน่อย แต่ด้านหลังเนี่ยมันก็จะสว่างหน่อย นะครับ อ่ะ Tesla ทำอะไรง่ายๆไม่เป็น นะครับ อันเนี้ยวิธีการเปิดปุ่มนี้นะครับ เรากดปุ่มนี้ อ้าว ประตูปลดล็อก ไฟฟ้าครับ เนี่ยกดปุ่มนะครับ ทุกบานเป็นแบบนี้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราบอกว่า อ้าว ไฟหมด เกิดไฟหมดแล้วเราจะทำยังไงนะครับ นี่มีแมนนวลเปิด นะครับ เราดึงเปิดออกมางี้ได้เลย นะครับ แล้วเราก็สามารถลงจากรถได้ งั้นเดี๋ยวเราลงจากรถแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะครับ อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกยังติดค้าง ทางลูกค้าอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ นะครับตะกี้ที่ผมบอกว่า ตรงนี้ คืออะไร นะครับ ตัวนี้คือที่ชาร์จของ Tesla นะครับ เป็นที่ชาร์จแบบ Type 2 นะครับ เปิดออกมา ตะกี้ที่ผมกดปุ่มด้านในเนาะ พอเปิดมาปุ๊บมันก็เป็นอัตโนมัติเปิด เราสามารถปิดจากข้างในได้เลย นะครับ มันจะมีปุ่มปิดอยู่ขออนุญาตพาไปดูนี่ ขออนุญาตนะครับ มันก็จะมีปุ่มเห็นไหมฮะ มันเขียนว่าปิด ปิดแล้ว นะครับ ปิด นะครับ นอกจากการ ที่เราเปิดจากด้านใน บางทีเราคิดว่าโอ้โห จะเปิดจากด้านในแล้วต้องเข้ารถไปกดหน้าจอนู่นนั่นนี่นะครับ แต่ว่า Tesla สร้างความสะดวกให้ลูกค้ามากกว่านั้นนะครับ ขออนุญาตอันนี้ผมเสียบไฟบ้านไว้อยู่ นะครับ หัวชาร์จ นะครับ ขออนุญาตอันนี้ เป็นตัวชาร์จ Tesla นะครับที่เอาไว้ชาร์จไฟบ้านนะครับหัวชาร์จตัวนี้ Tesla มีปุ่มกลมๆตรงนี้ นะครับวิธีการเปิดก็แค่กดมันนะ ไฮเทคนะครับ เปิดปุ๊บเสียบ นะครับหน้าจอก็จะมีการ สรุประยะเวลาให้ว่า เรา เหลือเวลาใช้เท่าไหร่อันนี้อาจจะชาร์จนานนิดนึงเพราะว่าผมชาร์จจากไฟบ้านนะครับผมไม่ได้ชาร์จจากตัว wall box นะครับ พอเสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บ นะครับดูเพิ่มเติมนะ อันนี้หน้าจอแสดงสถานะการชาร์จนะครับเขาก็จะบอกว่า นะครับเราเหลือเวลาชาร์จ อีกเท่าไหร่ถึงจะเต็ม นะครับแล้วก็เหลือระยะเวลาวิ่งสมมุติเราหยุดตอนนี้ จะวิ่งได้อีก185กิโล นะครับหรือ เรามองว่าเราไม่อยากชาร์จให้เต็ม นี่ เราเซตไว้ได้นี่ เราจะชาร์จแค่นี้สมมุตินะ ใช้แค่นี้พอ นะครับ พอเราตั้งชาร์จแค่นี้พอปุ๊บสังเกตนะฮะ time remaining ก็จะเปลี่ยนแล้ว มันก็จะชาร์จเต็มหยุดแค่ตรงนี้ นะครับแต่ว่าระยะชาร์จเนี่ยมันก็จะน้อยลงคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่อยากเซตให้มัน มากเกินไป นะครับนะเราก็เลือกได้ เต็มไปเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่ก็คือ ภาพรวมนะครับของตัว Tesla นะครับว่ามีอะไรบ้างมีอะไรที่มันแตกต่างจากรถทั่วๆไปบ้างนะครับตอนนี้นะครับ หาก คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สนใจอยากจะดูตัวรถนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863035757 นะครับในเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเลยนะครับหรือจะเข้าไปที่ Facebook นะครับ Emperor Auto นะครับเพื่อเข้าไปดู รูปรถนะครับหรือเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆนะครับหรือบางท่านเนี่ยอยากจะเข้ามาดูตัวจริงที่โชว์รูมเลยนะครับโชว์รูมตั้งอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตบางแคนะครับอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับก็วันนี้ ขอสรุปตัว Tesla แต่เพียงเท่านี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดูเทคโนโลยีที่ตัวรถเองดีกว่านะครับก็ หวังว่าทุกคนจะชอบครับผมขอบคุณครับ